กิดเป็นเชื้อชาติแห้งอย่าเหม็นสาบกุยกัน เกิดเป็นคนอีสานเฮาให้ฮักแพงกันไว้ ไผเฮ็ดดีให้ซอยยู้ซอยซูอย่าย้านลื่น ไผเฮ็ดผิดให้ซอยเว้า ไขแก้ดอกซอยกัน กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วน ช่องแห่งข้อมูลข่าวสารสาระและความบันเทิง วันนี้วันที่ 9 กรกฎาคม 2566 กับบรรยากาศอากาศร้อนพี่น้อง บ่มีฝนตก แต่ฟ้าก็ครึ้มจักหน่อยอยู่ หลังจากที่มีฝนตกมาหลายมื้อในรอบอาทิตย์นี้ ประเด็นความสนใจของวงการหมอลำ ช่วงหมอลำปิดฤดูกาลไปทุกวงแล้วพี่น้อง เหลือแต่สาวน้อยเพชรบ้านแพงวงเดียวที่ยังเปิดออนทัวร์กันอยู่ กระแสอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่น่าสนใจของแฟนๆ FC ที่สนใจรายการหมอลำไอดอลพี่น้องเป็นแบบใด หมอลำไอดอลเป็นแบบใด เดี๋ยวสิเอามาสรุปให้ได้รับชมกัน หมอลำไอดอลก็คือการคัดเลือกเอาหมอลำ คนสิมาเป็นหมอลำโดยการออดิชั่น สิมีกรรมการที่เป็นหมอลำเบอร์ 1 ประเทศไทย มีกรรมการหัวหน้าคณะหมอลำระดับต้นๆ ของประเทศไทยสี่วง มีหมอลำใจเกินร้อย สาวน้อยเพชรบ้านแพง ระเบียบวาทะศิลป์ ปฐมบันเทิงศิลป์ สิเข้ามาเป็นกรรมการในการตัดสิน ในการคอมเมนต์ คนที่เข้ามาประกวดเป็นหมอลำไอดอล ก็สิคัดเลือกกันไปเรื่อยจนได้ลำดับที่ 1 พุ้นละ มื้อนี้วันที่ 9 กรกฎาคม 2566 ทางช่องเวิร์กพอยต์ก็ได้บวงสรวงก่อนสิเปิดเทปรายการหมอลำไอดอลเทปที่ 1 โดยมีศิลปินที่เป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทย บ่ว่าบอสโจ ยมนินทร์ บอย ศิริชัย พ่อเอะ ระเบียบวาทะศิลป์ พ่อดาบ ส ปฐมบันเทิงศิลป์ เข้าไปร่วมบวงสรวงกันอย่างคับคั่ง การรับสมัครศิลปินที่สิไปออดิชั่นไปคัดเลือก เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนาพี่น้อง ก็สมัครไปบางส่วนแล้ว แต่ไผสมัครบ่ทัน ก็สามารถไปสมัครที่ช่องเวิร์กพอยต์ได้วันที่ 15 กรกฎาคม ยังมีโอกาสไปสมัครคัดเลือกเป็นหมอลำไอดอลได้ บ่ว่าหมอลำหญิงหมอลำชาย โดยมีหัวหน้าคณะสี่วงหลัก ที่สิเข้าไปเป็นกรรมการ ไปคอมเมนต์ศิลปิน เป็นรายการหนึ่งที่น่าสนใจในช่วงนี้ ช่วงหมอลำปิดฤดูกาล หลังจากออดิชั่นอิหยังกันไปเรียบร้อย คงสิเห็นพระเอกนางเอกหมอลำที่ได้รับคัดเลือกเป็นหมอลำไอดอลอันดับหนึ่ง อีกประมาณเดือน 2 เดือนก็เห็นหน้าเห็นตาแล้วพี่น้อง ถ้าติดตามกันต่อไป ถ้ารับชมได้ที่ช่องเวิร์กพอยต์ 23 ไผมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ